ถามจริงเลย ในป่าเนี่ยมีผีไหม
โอ้โหผม ตอนเข้ามาอยู่ใหม่ๆนะ
เป็นไงเป็นไง
สัก8 ขวบตอนมันอยู่สัก8 ขวบอะ
เออ
มาแล้วเว้ยเฮ้ย
เออ
เนี่ยมองเห็นพระเจ้า เฮ้ย ใช่แล้ว เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เพื่อก้าวขาน่ะฮะ เฮ้ยตะคุ่มตะคุ่มเฮ้ยอะไรวะ ควาย เฮ้ย ผมเข้ามา คุณเข้ามาครับผมไป
เฮ้ยคนอื่นเล่าแล้วเวลาเล่าเรื่องผีนะ คนอื่นเล่าน่ากลัวว่ะ แต่เล่างง
อ๋อ
มันอะไรอ่ะ
ผีนี่ผีป่านี่
มันมาไงมาไงเล่า
ผี 8 ขวบเลย
เออ
มาแล้วต้นตะเคียน
เออ
ตรงท้ายตรงน้ำตกอะตรงน้ำตกเนี่ย
เออเออ เออ
ฮะ เฮ้ย เอาละวะเฮ้ย
เอา
นี่
เออ
มอง
เออ
ผมมองแล้ว แวบเข้าไปแวบเข้าไปเฮ้ย ชัดเลยอ่ะ
เออ
โอ้เฮ้ยเนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ย
อะไรเขาเฮียเนี่ย อะไรอ่ะ
ผีนี่
แกแอบ
ตะคุ่มมา
ตกตัวหิน
ตะคุ่มมา
เงาตะคุ่มตะคุ่ม
ตะคุ่มตะคุ่มมาเฮ้ยหันหน้ามาเอาวะหันหน้ามาเฮ้ย
เออ เออ เออ
เฮ้ยมา นี่คือว่ามันแสงจันทร์สาดนะ
เออ
แสงจันทร์สาดไปเห็นเรื่อยๆแล้วมันผีป่าเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยนี่แบบไม่หลอกเนี่ย
เออ เออ คุยกับใครคุยกับใครเนี่ย เฮ้ยหัน ไปกี่คน
คนเดียว
ไปคนเดียว
พูดกับตัวเองอ่ะพูด
อ๋อพูดตัวเองเฮ้ยนี่ผีป่าแล้วล่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตะคุ่มแล้วผีป่าเนี่ย
เอาเออ ผี
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
เฮ้ยทำไมเรา